ท่าน รองอธิการบดี ท่านคณบดี ท่านคณาจารย์ และ ผู้มีเกียรติที่เคารพ ท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีที่รักทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันพิเศษมาก เพราะว่าเป็นวันที่เราจะได้พบกับ นักบริหารการศึกษา ครูบาอาจารย์ ผู้ซึ่งกำลังรับผิดชอบต่อนโยบายการศึกษาของประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ จักร พันชูเพชรครับเราปรบมือต้อนรับท่านดังๆสักครั้งได้ไหมครับตอนนี้ นอกจากจะรู้สึกเป็นเกียรติเป็นส่วนตัวแล้ว ก็รู้สึกเป็นเกียรติในฐานะเป็นอธิการบดี มหาวิทยาลัยเกริกด้วย เพราะว่า ท่านองค์ปฐกวันนี้ เป็นนักการศึกษา เป็นผู้ที่สนใจการศึกษาตลอดชีวิตของท่าน ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้ท่านเป็นบุคคลสำคัญที่เป็นที่ปรึกษา ของรัฐมนตรี กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับอุดมศึกษาทั้งประเทศไทยเนี่ยนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นท่านเคยเป็นที่ปรึกษาของ กระทรวงแรงงานด้วย ที่สำคัญคือเท่าที่เราได้รู้จัก ประวัติของท่าน ท่านเป็น นักวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างไม่พวกเราไม่ทราบ ท่านจบ เทคนิคการแพทย์เห็นไหมครับแต่ความมานะพยายามอยากศึกษาต่อตลอดเวลาเนี่ย ท่านก็ได้รับ โอกาสไปศึกษา ในเรื่องเกี่ยวกับรัฐศาสตร์ เห็นไหมครับต่างเลยนะครับทางวิทยาศาสตร์ไปเป็น สังคมศาสตร์รัฐศาสตร์ นะครับ สุโขทัยธรรมาธิราช ท่านก็ไปเรียนปริญญาโทอีก วิทยาศาสตร์ ทางด้านบริหาร รัฐศาสตร์ การปกครองอะไรต่างๆนี้ จากสถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์ ที่สำคัญคือท่านได้รับปริญญาเอกจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาก่อนด้วยเท่าที่ผมจำได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจึงศึกษาทุกวิถีทางแต่ที่สำคัญก็คือ ท่านอาจจะไม่ได้ติดตามทั่วถึงเท่าที่ผู้ที่รู้จักท่านดีแล้วนี่จะเห็นว่า ท่านเป็นนักเขียน นักพูด นักวิชาการแล้วเป็นครูที่ดีมากๆผมชื่นชมท่านและก็รู้จักท่าน ถึงแม้ท่านจะอายุน้อยกว่าผมแต่ผมก็เคารพรักท่านมาก นะครับ แล้วท่านมาวันนี้เนี่ยเท่ากับทำให้ผมได้พบกับเพื่อนเก่า ที่เราบูชาเราชื่นชมนะครับ ถ้าพวกเราที่นี่รู้จักคำว่า การสื่อสารการเมือง ที่พวกเราภูมิใจว่า เราได้ทำหน้าที่ สร้างคนเก่งในด้านการสื่อสารการเมือง ผมก็อยากจะบอกว่าคนที่มีความสามารถในการสื่อสารดีที่สุดคนหนึ่ง ที่เป็นครูบาอาจารย์ ก็คือท่านองค์ปฐกในวันนี้แหละครับคือท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จักร ซึ่ง พูดเก่งมาก เรียกว่าเป็นนักสื่อสารการเมืองที่ยอดเยี่ยมที่สุด หรือจะหักในวงเล็บหน่อย ที่หนุ่มที่สุด <laughs> แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปสมัครผู้แทนที่จะไปปราศัยหรอก แต่สามารถทำให้คนที่เป็นผู้แทนราษฎรคนเป็นรัฐมนตรีคนเป็นรัฐบาลนี่ รับฟังท่านเพราะคำพูดคำจาของท่านไม่ก้าวร้าว ไม่ดุดัน แต่ได้สาระ ได้ความประทับใจ ได้ความชื่นชมนั่นคือสิ่งที่ผม ติดตามฟังมาตลอดว่า เก่งจริงๆไม่นึกว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่าน ในฐานะอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริกในวันนี้ เพราะฉะนั้นผมกับเพื่อนฝูงที่นั่งฟังอยู่นี่ จึงภูมิใจที่ได้ต้อนรับท่าน องค์ปาฐก ที่เป็นทั้งนักวิชาการ นักบริหาร ผู้นำชุมชน แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นนักการศึกษาอย่างแท้จริงด้วยนะครับ นั่นคือความรู้สึกในใจ แต่ว่าในฐานะที่ท่านมาในฐานะของกระทรวง แล้วก็ในฐานะที่เป็น ผู้แทนของท่านรัฐมนตรี ผมก็อยากจะกราบเรียนว่า มหาวิทยาลัยเกริกเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ มีชื่อเสียงมาหกสิบแปดปีแล้วครับ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กตั้งแต่ผมเป็นหนุ่ม ก็รู้ว่ามหาวิทยาลัยเกริกนั้น โดดเด่นในเรื่องภาษาอังกฤษ ใครที่อยากเก่งภาษาอังกฤษก็ต้องไปที่มหาวิทยาลัยเกริก แล้ว ปรัชญาของการศึกษาของอาจารย์ดอกเตอร์เกริกก็ยัง ได้ใช้ ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ มหาวิทยาลัยเกริกที่เราเปลี่ยนแปลงการบริหารจัดการบ้างเนี่ย ก็ได้อาศัยคนเก่า ที่เคยบริหารจัดการมหาวิทยาลัยเกริก เพราะฉะนั้นความเก่าซึ่งเก่ง และรับผิดชอบมาโดยตลอดนั้นทำให้เราบริหาร วิธีใหม่กับสถานการณ์ใหม่ได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยเกริกจึงเป็นองค์ประกอบของความใหม่ ที่เราจำเป็นต้องเปลี่ยนไป และความเก่า ที่มีรากฐานที่ดีมาก่อน นั่นก็คือความเข้าใจของผม แต่อย่างไรก็ตาม วันนี้ ท่านคงจะกรุณาบอกเราว่า ทิศทางหรือนโยบาย ที่เหมาะสมกับมหาวิทยาลัย จะไปทางไหนบ้างแล้วควรจะไปอย่างไร ผมเชื่อว่า พวกเราจะได้กำลังใจจากท่าน จะได้ความรู้จากท่าน และก็ได้แรงดลใจจากท่านอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันอยากจะกราบเรียนต่อที่ประชุมนี้ว่า ท่านให้เกียรติเราครั้งนี้ด้วยความเต็มอกเต็มใจมาก แต่เวลาของท่าน ในระบบราชการในระบบการบ้านการเมืองปัจจุบันนี้ ท่านจะขอเวลา พูดไปถึงประมาณสักสามโมงครึ่งท่านจะไป ปฏิบัติหน้าที่ของท่านต่อ แต่ว่า เราได้เตรียมการไว้ ว่าเราจะพบกันวันนี้ เมื่อท่านจากพวกเราไปเพื่อไปภารกิจใหม่เนี่ย เราอาจจะอยู่ด้วยกันอีกสักนิดหนึ่ง เพื่อจะได้คุยกันในระหว่างพวกเราว่า แนวทางนโยบายหรือทิศทางการศึกษาที่ท่านได้กรุณามอบให้เราในวันนี้เนี่ย เราน่าจะเตรียมตัวกันอย่างไรบ้าง เพื่อประโยชน์ของการศึกษา เพื่อสนับสนุนนโยบายและทิศทางที่ท่านบอกเราไว้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขออนุญาต เปิดการ ประชุมสัมมนาและการบรรยายพิเศษ ซึ่งถือว่าเป็นการบรรยายพิเศษที่พิเศษจริงๆในวันนี้ ขอต้อนรับพระท่าน ประธานที่ปรึกษา กระทรวงอุดมศึกษาของไทยด้วยการปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับ <laughs> ขอบพระคุณครับขอบคุณมากครับท่านครับ